สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอุดรกะพามาย่างนอกบ้านนะจ้า แถวๆนอกบ้านเนี่ยจ้า บ่ไกลจากบ้าน พาหมามาย่างนะจ้า บรรยากาศหนาวหนาวจ้า ฝนกำลังลงเม็ด บรรยากาศหนาว ควันออกปาก แตน บรรยากาศจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นตรงสะพานเนาะ น้ำไหลผ่านลงไปเนาะจ้ะ ฝนก็ลงเม็ดบัดนี้ น้ำหลายกว่าเก่าจ้ะ บรรยากาศแถวหมู่บ้านจ้ะ แต่ว่าหนาวหนาว นำพื้นก็เป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะ หนาว สาวอุดรก็หยุดช่วงปีใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็โควิดพร้อม ก็เพิ่นสั่งล็อกดาวน์ สาวอุดรก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ก็เลยว่างๆ กับตอนเช้าก็มาย่างเล่นเนาะจ้ะ แต่ว่าอากาศหนาวหนาว พามาย่างชมบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแถวหมู่บ้านจ้ะ ส่วนมากคนก็สิมานั่งเล่น มานั่งเล่น พาหมามาย่างแถวนี้เนาะจ้ะ ก็สิเป็นสวน สวนใหญ่อยู่จ้ะ ฝนก็ตกรินๆ จ้ะ ถ่ายบ่ค่อยได้ มันหนาวนะจ้ะ จับโทรศัพท์แล้วมือมันเย็น ก็เอาบรรยากาศมาฝากเล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าสาวอุดรก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะจ้ะ มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ
นี่ไม่มีคน
ตอนนี้ฝนก็ตกจ้าทุกคน สาวอุดรก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า